สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาส่องหุ้นกันนะครับ อันนี้วันนี้จะเป็นช่วงบ่ายหน่อยนะครับ
อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ก็เป็นบ่ายโมง ก็คือบ่ายสามโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ อีกสามสิบนาทีก็จะเป็นการปิดตลาดนะครับ ซึ่งวันนี้ SET SET นั้นลบ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด นะครับ ก็ลงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสามจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ เป็น สภาวะที่ อ่าเราก็ ไม่คาดคิดนะครับว่าเซ็ตจะลงนะครับ ซึ่งเราจะ ก่อนอื่นเรามาดูที่เซ็ตก่อนก่อนเลยนะครับ เซ็ตเทค เซ็ตนั้น ก็ หลังจากที่ขึ้นไปทำ new high นะครับในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีคำสั่งซื้ออยู่นะครับ หมายความว่าเขาก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ ก็มีคำสั่งซื้อตั้งแต่ตรงนี้ไป แล้วก็ยังไม่มีคำสั่งขายนะครับ ก็ยังมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยที่วันนี้ก็ย่อตัวลงมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ ก็ลงมาเหลือ พัน หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ยังอยู่เหนือเส้น สิบห้า ไอ้ สิบสี่ วันนะครับ เส้น สิบสี่ วันนะครับ เส้น สิบ วันนะครับ อันนี้เป็นเส้น สิบ วัน แล้วก็นี่เป็นเส้น ห้า วันนะครับ สีฟ้ากับสีเขียวนะครับ แล้วก็ การย่อตัวเล็กน้อยนะครับ แต่ยังไม่ถึงจุดเส้น สิบ วันนะครับ นี่ก็สบายใจได้นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คง ก็รอช้อนซื้อของที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็เตรียมเงินสดไว้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เซ็ตกำลังปรับฐานนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มปรับฐานตรงนี้เราจะดูก่อนต่อไปว่าเซ็ตจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็ปรับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เซ็ตจะกลับไปที่ประมาณพัน ที่ high high หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบสอง ได้ก็ ถือว่ากลับไปเจอแนวต้านเดิมนะครับ เจอเจอแนวต้านใหม่นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ สำหรับเซตในแนวโน้มรายเดือนนะครับ ถ้าเป็นแนว quarter ก็จะกลับไปที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็คงจะไม่ทันเพราะว่าต้องไปลุ้นว่าปีหน้านะครับ จะถึงเซตอาจจะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ห้าสิบสอง จุดได้ครับนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยัง เจอแนวต้านแล้วก็ sideway อยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่า ยังเป็นขาลงนะครับ ยังเป็น sideway ไปด้านข้างนะครับ ดูจากเซตนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่สแกนไว้นะครับว่า มีตัวอะไรบ้างแล้วก็ต้องมี volume หนาแน่นนะครับ ก็เอาเบาบางที่สุดก็ประมาณ เก้าพัน นะครับ โดยดูตัวแรกครับที่ IVL นะครับ IVL วันนี้ก็เปิดมาสวยนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นการเปิดครั้งที่สองอยู่ที่ สามสิบจุดห้าศูนย์ นะครับ ก่อนที่ดีดตัวขึ้นไปสูงสุดถึง สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ลดลงมาที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่ง indicator ทุกตัวบอกว่ายังอยู่แนวขาขึ้นนะครับ โดยมี volume การซื้อนั้นมากกว่าการขายนะครับ ซื้อไป สี่สิบห้า ล้าน เขาขายแค่ ยี่สิบเก้า ล้าน ก็คือหมายความว่าก็มีคนสะสมอยู่นะครับ ก็ยังถือยาวดัดต่อได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับ IVL นะครับ ส่วนราคาที่จะไปถึงนั้นก็ดูราคาเป้าหมายของโบรกเกอร์ต่างๆที่ให้ไว้นะครับ ว่าให้ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูข่าวทั่วไปนะครับ ทิสโก้นะขาย ยี่สิบเอ็ด บาท โอ้โห มาแรงครับที่ให้ไว้สูงสุดก็จะเป็นเมย์แบงก์กิเมงนะครับ ให้ไว้ สามสิบสาม บาท ลงมาก็เป็นทินิตี้นะครับ แต่ทิสโก้นะขาย ยี่สิบเอ็ด บาทก็ขายเลยที่ให้ไว้สูงสุดจะเป็นกรุงศรีนะครับ และซื้อถือไว้ราคาเป้าหมาย ห้าสิบสาม บาทนะครับ อันนี้เป็นกรุงศรีนะครับ โนมูระก็ให้ไว้ สามสิบสอง บาทนะครับ ก็มีกรุงศรีให้เยอะสุดนะครับ ก็ให้ถือไว้ครับ เราก็ทำตามโบกนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ตอนนี้ก็ดีดตัวขึ้นมา สามสิบสอง บาทแล้วนะครับ ก็มีอนาคตจะขึ้นต่อไปนะครับสำหรับ IVL นะครับ อันนี้ก็ดูไว้ก็ทราบไปนะครับว่า IVL ก็จะไปที่ สามสิบห้า บาทตามกรุงศรีบอก ตามโบกกรุงศรีบอกนะครับ ตัวต่อมาครับ IRPC IRPC ตัวนี้ก็เมื่อวานก็มี doji อันนี้เกิดเป็น doji นะครับ ก็มีการวิตกกังวลหลังจากที่ชนแนวต้านสำคัญก็คือตัวแนวต้านแถวๆ สองจุดแปดแปด นะครับ สองจุดเก้าแปด นะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ ก็ย่อตัวก็เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ย่อตัวทำเป็น เป็นกราฟกราฟสี่นะครับ หมายว่าเป็น เป็นแท่งเทียนแท่งที่โซนที่สี่นะครับ ก็โซนหนึ่งโซนสองโซนสามแล้วก็โซนสี่โซนสี่ก็จะ sideway ออกด้านข้างก่อนที่จะขึ้นโซนโซนห้าคือสูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็มีแนวโน้มสวยนะครับพอจบขาจบต้องลงตรงนี้นะครับ ก็สั่งซื้อ สั่งซื้อตรงนี้นะครับ ก็นับหนึ่งตรงนี้ถึงตรงนี้นับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นับสองนะครับ นี้ถึงตรงนี้นับสามนะครับ แล้วก็ตรงนี้ sideway ด้านข้างไปนับสี่นะครับ แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปสูงกว่านี้นับห้านะครับ ก็ในการจบขาขึ้นนะครับ ก่อนที่จะ sideway down ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งขาครับ ก็คือขาห้า เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะครับสำหรับ IVL นะครับ เราก็ดูที่โบกครับ ราคาโบกให้ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ โบกให้ไว้ที่เท่าไหร่ขอดูกันครับ IVL อ๋อ IRPC ขออภัยครับ IRPC IRPC ก็ มี กำลังผลิต สองแสน บาร์เรลต่อวันนะครับ ก็มีทิสโก้ครับและถือสะสมนะครับราคา สองจุด หนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ที่ให้ไว้สูงสุดน่าจะเป็น ที ตี้ นะครับ แล้วก็หยวนต้านะครับให้ไว้ สองจุดหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป สองจุดแปดสอง นะครับ โนมุระครับก็ให้ไว้ สามจุดสอง บาทนะครับแล้วก็ ยังไม่ถึงโนมุระนะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วก็มีการทำกำไรได้นะครับ ทิสโก้เนี่ยถือฟิลิป ก็ ออกราคาเกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกินเป้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าไปได้สวยงามนะครับก็ ขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ก่อนที่ปรับตัวขึ้นไปพุ่งขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็ มีกำลังทำหมายความว่าเราก็ ตัดซื้อกำไรได้ตรงนี้นะครับ เป็น แกบแกบเล็กๆนะครับ สำหรับท่านนักลงทุนที่เข้าเร็วออกเร็วนะครับ ตัวต่อมาครับ AMATA AMATA ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ โดยมีคำสั่งซื้อ ติดกันเรียงๆเร็วๆเร็วๆเลยนะครับหมายว่าเรียงตัวกันเยอะแยะนะครับมีคำสั่งซื้อสั่งขายซ้าย แล้วสุดท้ายก็หุ้นก็ดีดตัวขึ้นไปตาม SET นะครับ SET ก็พาขึ้น ทยอยขึ้นขึ้นไปเจอแนวต้านก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งปีขึ้นไปแล้วก็เจอแนวต้านแล้วก็ค่อยย่อตัวแล้วก็ค่อย ติดตัวกลับขึ้นไปตามสภาวะของตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่สูงสุดอยู่ที่ สิบหกจุดแปดศูนย์ นะครับสูงสุดนะครับแล้วก็กลับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบหกจุดหกศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปต่อเนื่องเพราะดูจากการซื้อนะครับ ก็มีมากกว่าประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน มีวอลลุ่มมากกว่า หนึ่งแสน นะครับไม่หนึ่งล้านบาท หนึ่งแสน บาทนะหนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน วอลลุ่มนะครับ มีวอลลุ่มมากกว่า หนึ่งแสน นะครับ ก็รวมซื้อขายไป สิบหก ล้านนะครับ สิบหก ล้านวอลลุ่มนะครับ แต่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับดูจากทุกอย่างแล้วก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับก็ดู ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นคำสั่งซื้อนะครับก็ ยังซื้อได้นะครับจนกว่าจะไปที่ราคาที่เท่าไหร่เราต้องดูก่อนนะครับว่า ราคาสิ้นสุดเขาจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะครับ AMATA AMATA นะครับก็สิบสี่บาท ที บี เอส สิบแปดบาท กรุงศรีสิบแปดบาทครับ เดิมทีให้ไว้สิบเจ็ด เค ที บี ให้ไว้สิบสี่บาทนะครับ กรุงศรีให้ไว้ สิบแปด บาทนะครับ ก็เป็นข่าวเก่าๆซึ่งตัวล่าสุดนั้นก็ กรุงศรีก็ให้ไว้ สิบแปด บาทเช่นเดิมนะครับ โดยตอนนี้อยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์ห้า จุดห้าศูนย์ นะครับก็ถือว่า ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับก็ยังมีแกลบอีกตั้ง หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับ AMATA นะครับ ก็หลังจากโควิดสางซาลงไปก็มีแนวโน้มขาขึ้นมาอย่างรุนแรงเช่นนี้นะครับ ดูตัวต่อไปครับ SPRC นะครับ SPRC ก็ดูจากแนวโน้ม indicator ต่างๆก็ถือว่าขึ้นต่อเนื่องนะครับ ครับก็ดูต่อเนื่อง ก็ขึ้นไปถึง ตอนนี้ก็ไปชนแนวต้านแล้วนะครับ ชนแนวต้านสูงสุดที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ถอยกลับลงมาในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าในวัน วันพรุ่งนี้ก็อาจคือหนึ่งก็คือถ้า ไม่ sideway ไปด้านข้างก็พุ่งทะยานขึ้นไปข้างบนเป็นหุ้นจะเป็นแนวนี้นะครับก็คือเขาจะมีการสั่งซื้อแล้วก็เขียวยาวตลอดอย่างนี้นะครับ โดยมีขึ้นมีลงแต่เป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแนวโน้มของ SPRC นะครับเดี๋ยวเราดูข่าวนิดนึงครับแล้วก็ดูเป้าหมายนะครับ SPRC ครับก็ดูที่เป้าหมายก็อยู่ที่หกบาท ยู โอ บี นะให้ไว้หกบาท หยวนต้าก็ หกจุดแปด ครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า จุดห้าจุดห้าห้า นะครับ เจ็ดจุดห้าห้า นะครับก็เป็นการย่อตัวลงมานะครับ ก็ยังไม่มีโบรกไหนให้เจ็ดบาทให้เอามีตัวนี้ให้แปดบาทนะครับกรุงศรีให้เจ้าเดียวนะครับ เจ้าเดียวนะครับสำหรับกรุงศรีให้เป้าไว้แปดบาทนะครับ โนมูระให้ เจ็ดจุดสองห้า นะครับคราวนี้ก็เป็นตั้งแต่ของเดือนก่อนนะครับ เป็น target แต่ของเดือนก่อนโดยปรับ target ล่าสุดนะครับ กรุงศรีเปลี่ยนไป หกจุดเจ็ด บาทนะครับ เมื่อ วันที่สิบสามเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับเจ้าก็ให้ต่ำลงไปนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วสภาพโดยรวมเขาก็ยังขึ้นต่อนะครับ การเราก็ต้องดูบทสรุปของตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีข่าวอะไรเข้ามานะครับ นี่นะครับราคาหุ้นยังคงดีดตัวต่อเนื่องนะครับในวันนี้ล่าสุดทำนิวไฮในรอบหกเดือนนะครับโอ้โห ถึงแม้จะมา เป็นการผ่อนคลายในระยะวัคซีนนะครับแต่จริงๆก็เป็นโควิดก็เป็นพื้นฐานของถือว่าฟื้นตัวแล้วจริงหรือเปล่านะครับก็ดูราคาต่อไปนะครับสูงสุดในทำนิวไฮในรอบหกเดือนนะครับ หกเดือนนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนี่แตะนิวไฮในรอบหกเดือน ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ราคา ทั้งนี้ หุ้นนะครับปิดตลาดรอบเช้าไปที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เพิ่มขึ้น มูลค่าการซื้อขายไป สี่ร้อย กว่าล้านนะครับสำหรับช่วงเช้าครับของวัน วันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าววันนี้ล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าทำผลประกอบกำไรได้ ต้องยอมรับในปีนี้ SPRC ถือว่าทำผลประกอบการได้แย่มากนะครับโดยเฉพาะในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกสาม นะครับขาดทุนไป แปดพัน กว่าล้านนะครับ แล้วก็มี stock ขาดทุนน้ำมันถึง เก้าพันหกร้อย ล้านนะครับ แม้ในไตรมาสสองนั้นจะกลับมาพลิกมีกำไรนะครับ แต่ก็คือไตรมาสสองทำได้ดีนะครับ ไตรมาสสี่ก็ฟื้นตัวนะครับในระดับทำได้ดีนะครับ ยูต้าระบุว่ามีผลงานนะครับในไตรมาสสี่นะครับ ก็ คือไตรมาสแรกนี้ก็คือทำขาดทุนเละเทะนะครับ โดยที่ ขาดทุนของปีหกสามก็จะประมาณที่เห็นนี้นะ หกพัน กว่าบาท แล้วก็ สามพัน หกพัน อะไรอย่างนี้ แต่ว่าปกติแล้วก็คือ โดยทั่วไปนะครับ มองเห็นว่าปีหกสี่นั้นจะมีกำไรเล็กน้อยเท่านั้น ก็แต่ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านเอ้ยไม่ไม่เกิน แปดพัน ล้านนะครับ ก็ กรุงศรีเนี่ยก็คิดว่าจะทำกำไรในปีหกสี่ก็ ไตรมาสแรกนะครับ ก็ สามพัน กว่าบาท สามพัน กว่าล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาเหมาะสมนั่นก็คือโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดหกศูนย์ บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับหมายความว่ามีโอกาสที่จะลงนะครับ แต่ถ้าเราดูจากกราฟแล้วเนี่ย เราดูจากกราฟนะครับ ดูจากกราฟเป็นตัวอ้างอิง อ่า อ่าหนึ่งสองอ่าสามนี่ยาวหน่อย อ่าสี่ก็ไปข้าง อันนี้ไปห้าก็มีโอกาสจบรอบนะครับ ก็หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้สามตรงนี้ สามตรงนี้นะครับ สี่ก็ออกด้านข้าง แล้วก็ขึ้นมาห้าจบรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของเขาก็ได้นะครับ ที่จะทำตัวดีดขึ้นไปสูงสุดตามกรอบตรงนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่เราก็ต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าว่าว่าอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่นักลงทุนทั้งหลายจะช่วยกัน พยุงราคาหุ้นขึ้นไปได้อีกนะครับ นี่ก็ น่าลุ้นใจช่วยนะครับสำหรับ SPRC นะครับ ถัดมาครับ GFPT นะครับ GFPT นี่ก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ขึ้นไป ขึ้นไป ก็ถือว่าขึ้นไปสวยนะครับ และยังมีแนวโน้มขาขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็ ดูปริมาณการซื้อมากกว่าการขายนะครับ แล้วก็มี indicator ชี้ชัดว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มี parabolic รองรับนะครับ โดยที่มีกรอบที่ วันนี้ก็ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดนะครับ กรอบที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ส่วนกรอบล่างอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเขาอยู่ด้านบนเขาก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป ที่เท่าไหร่นั้นเราต้องดูที่ เป้าของโบรกบอกไว้นะครับ เป็นแนวหน่วยอ้างอิงนะครับ GFPT สำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ก็ให้ไว้ สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ถึงนะครับ ก็ถือว่ายังห่างนะครับ บัวหลวงก็ให้ไว้ สิบห้าจุดห้า นะครับ บัวหลวง ดี บี เอ Quicker ก็ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ โดยส่วนใหญ่ให้ไว้ที่ สิบห้า กว่าๆนะครับ มี เค ที บี ให้ สิบสี่ แล้วก็ Tisco ให้ สิบสี่ นะครับ ต่ำสุดก็ Philip นะครับ กับ A-Bank ให้ไว้ สิบสาม บาทนะครับ ตรงนั้นก็ สิบห้า หมดเลยนะครับ ก็แสดงว่าราคาปรับฐานเป้าล่าสุดก็จะเป็น สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคาดีด new high ในรอบ สาม เดือนนะครับ ก็ไปที่ สิบสามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป สิบสามจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ไปแตะ สิบสามจุดเก้าศูนย์ นะครับสำหรับตัว จี พี เอฟ ซี เอ จี พี GFPT นะครับ GFPT นะครับ ขออภัยนะครับ GFPT นะครับ ก็ทำ new high รอบ สาม เดือนนะครับ อย่างสวยงามนะครับขึ้นไปครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับ ที่เหลือก็มาดู WORK ครับ WORK นี่ก็ทำ new high นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาตามสถานะนะครับ ตามภาวะนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มของกราฟก็จะเป็นสี่ห้า นะครับ สนุกครับ สนุกดูนะครับ มี buy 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 แล้วก็ sell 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 แต่สุดท้ายมา buy ติดติดกันอย่างนี้ก็มีโอกาสเปิดกลับตัวขึ้นไปของหุ้นนะครับ ของราคาหุ้นนะครับ ก็ดีดกลับตัวขึ้นไปนะครับ โดยมีพาราบาพาราโบลิกมารองรับแถวนี้นะครับ ก็พุ่งขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ก็แนวโน้มก็หนึ่ง สอง สามเข้ามาสามเข้ามาสี่เข้ามาห้านะครับสาม สี่ ห้าตอนนี้ก็อยู่ยอดเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขึ้นตลอดนะครับ ก็ขอให้ขึ้นตลอดไปนะครับสำหรับ WORK ครับ WORK เราก็ดูราคาเป้าหมายนะครับ น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ผิดครับผิดขออภัยครับ ราคาฟิลิปให้ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ โยต้า สิบสอง มูละ สิบสอง ก็เป้าหมายเก่าๆก็ สิบ บาทนะครับโดยสรุปเราก็ดูเป้าหมายใหม่นะครับ ก็คือ สิบ ส่วนโยต้า สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับ ฟิลิปก็ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ โดยหุ้นเด่นวันนี้ก็กำลังจะกลับมานะครับ คือจริงๆเขากลับมาหลายวันแล้วนะครับ แต่เขาก็มาย่อตัวแถวๆนี้นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกระยะเป็นระยะที่ระยะที่ห้านะครับ ก่อนจะปิดตัวย่อลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำได้สวยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูว่าจะขึ้นไปต่อได้อีกไหมก็ดูที่เดือนนะครับ ก็ไซด์เวย์อยู่ด้านข้างนะก็มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สามสิบสอง บาทนะครับ อีกประมาณปีหน้าครับ ก็อาจจะดีตัวกลับขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ตอนนี้ก็ sideway ค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆ แถวๆ สิบ กว่าบาทนะครับ นะครับสำหรับ WORK นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ถ้ามี เงินลงทุนเยอะก็น่าสนใจที่จะลงทุนเก็บไว้แล้วก็มีมีแก็ปเยอะครับ คือเขาก็ดีดตัวกลับขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับสำหรับการ เข้าไป ลงทุนไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยถือยาวไปนะครับ ระหว่างที่เขาจะทยอยขึ้นไปเขาจะขึ้นจะลงก็ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ตั้ง ขาดทุนไว้หรือก็ตั้ง จุด stop loss ไว้นะครับ ก็ให้ตั้งห่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการสวิงตัวขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับ กราฟนะครับเขาบอกไว้นะครับ ดูจากกราฟเนี่ยเขาจะมีแก มีมีอ่า มีแนวต้านมีแนวรับนะครับ มีอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ก็ราคาเขาก็อยู่ สูงสุดก็อยู่ที่ สี่จุดห้าสอง นะครับ นี้แล้วก็กรอบล่างก็อยู่ที่ สามจุดหก นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่แตะกรอบบนนะครับ ก็จะ แตะแนวโน้มเก่าๆนะครับ แล้วก็ ดีดตัวลงไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นขึ้นไปนะครับ TTCL นะครับ อินครับ ก็เช่นเดียวกันนะ ก็จะเห็นว่าเขาดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ย่อตัวลง แล้วก็ค่อย sideway แล้วก่อนจะดีดตัวขึ้นไปทำ new high นะครับ ในรอบ หก เดือนนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังมีแนวโน้มขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดูจาก แนวโน้มการซื้อการขาย วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้คือ มีการขายมากกว่าการซื้อนะครับ คือขายห้าล้านแปดซื้อแค่ ห้า ล้านนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะย่อตัวต่อนะครับ ก่อนที่จะมาทำโดจิตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ วันถัดไปก็น่าจะเป็นยอดสีแดงประมาณนี้ แต่ถ้าปิดอยู่ด้านด้านบนๆก็ถือว่าได้ขึ้นต่อได้นะครับ ตามปกติของหุ้นนะครับ คือถ้าย่อตัวแล้วปิดด้านราคาด้านบนก็ถือว่าย่อตัว ก็สามารถซื้อต่อได้นะครับ ของหุ้นเขาจะขึ้นเปิดราคาสูงขึ้นไปนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็เห็นไหมก็เป็นประมาณนี้คือชนแนวต้านสูงสุดแล้วก็ค่อยๆย่อตัวก่อนจะดีดตัว ให้นักลงทุนบางท่านออกไปแล้วก็ ย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็พุ่งขึ้นไปนะครับมี ท่านนักลงทุนบางท่านก็ออกได้เร็วนะครับก็สบายตัวไปแล้วก็ย่อลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็น คลื่นที่เท่าไหร่นะครับก็เป็น สามเป็นสี่เป็นห้าเรียบร้อยนะครับ เป็นห้าคือสูงสุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะลงกลับตัวมาใหม่นะครับ แต่เขาก็จะย่อตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านถึงที่ตรงนี้ ซื้อถึงตรงนี้ถ้าขายทำกำไรได้ก็ ดีนะครับแต่ว่าประเด็นคือ เราต้องตัดคัดลอสประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้นะครับตัวนี้ก็รอหุ้นกลับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ ตัวนี้มีโอกาสตัดกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ปริมาณเท่านี้นะครับ ก็มีปริมาณการ ขายมากกว่าการซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นเป็นระยะขาลงนะครับ แต่ก่อนลงเขาก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็เลยทำให้โผล่เข้ามาในหน้าของการสแกนนี้นะครับ ทีนี้ก็ มีโอกาสพุ่งต่อได้ถ้าแต่ยังไม่มีคือ คือถ้าดูจากตรงนี้ก็จะมีแดงเล็กๆเล็กๆนะครับ ตัว ให้ดูตัวอย่างนะครับพอมียาวตัวนี้แล้วก็มีแดงเล็กตัวนี้ ก็พุ่งต่อแบบนี้ก็มีเขียวใหญ่ คือจะต้องมีแท่งเทียนสีแดงที่ยาว รวมกันนะครับ ให้ได้ยาวกว่าแท่งนี้นะครับ ถึงจะเป็นขาลงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าประเด็นคือ ตอนนี้ก็เป็นขาลงเล็กน้อย แต่ว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อยาวแบบนี้นะครับ ก็ รอต่อไปครับ มีโอกาสครับ ดูจาก indicator บ่งบอกว่าขึ้นได้ ก็รอดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น เวลาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้มากๆนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมถือกำเงินสดให้เยอะนะครับ รอซื้อหุ้นที่ตอนตลาดลงนะครับ เราก็สะสมอย่างเช่น หุ้นปตทอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็ หุ้นปตทก็ลงมาเยอะนะครับ เห็นมันก็ขึ้นเข้าไปขึ้นไปแต่จุดสูงสุดนะครับ แล้วเขาก็ย่อตัวลงมานะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ เก็บช้อนซื้อได้นะครับ ก็ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่ กำลังทำจุดที่สามนะครับ สามก็น่าจะยาว ไซด์เวย์ไปด้านข้าง ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จบขาลงเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันนี้กำลังทำ สองนะครับ ก่อนขึ้นสามนะครับ ก็ยังอยู่อีกไกลครับ หมายความว่าเป้าหมายอยู่อีกไกลครับ ก็ยังขึ้นได้ไปนะครับ ตัวนี้มีเป้าที่ห้าสิบนะครับ ที่ดูไว้คราวก่อนนะครับราคาของ พี ที ที นะครับ ตอนนี้ก็จะย่อลงมาให้เรารับนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนกรุณา พิจารณาเอานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เราพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กด Subscribe ถ้าดูใน Facebook ก็กด See First ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆการดูนะคะ